สวัสดีค่ะ พบกับดัมแมนเดซิ่งนะคะ วันนี้นะคะน้องมีเป็นหนูน้อยหมวกดำค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะน้องมิ่งจะพามาดูนะคะทีมงานป่าตุงค่ะทุกคน ซึ่งคนขับรถไถวันนี้ เป็นใครกันแน่นะคะมิ่งยังไม่รู้เลยมิ่งจะเข้าไปนะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะ โอ้โห ทุกคนคะวันนี้นะคะ ไม่พลาดทุกคน ยังไม่ได้เข้าไปทักทายเลย โอ้โห ช่วงเย็นวันพุธแบบนี้นะคะ บางที่เขาก็จะมีตลาดนัด แต่ตลาดนัดวิ่งวันจันทร์อะ วันตลาดนัดเป็นอะไรที่มิ่งโคตรจะ อยากไปเลยนะคะ เพราะมีของกินเยอะ สวัสดีค่ะ ใจะเย็นเด้อ โอ้โห มิ่งมาพลาดช็อตเด็ดเลยนะคะ มิ่งมาถึงปุ๊บเขาก็หายรถติดกันเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรกันไปหมด <laughs> อะไรกันเนี่ย คือบอกว่าพี่แซกจมอย่างแรงเลยนะคะ ก็แบบ ขนาดนั้นเลยเหรอ มิ่งก็อยากเห็นนะ ตอนนี้อาคิงขับรถไถนะคะ วันนี้มิ่งมาในลุคใส่เสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็ใส่หมวกด้วย วันนี้มีรถใครมาบ้างนอ กลิ่น เหม็นเขียว มากมาก สวัสดีค่ะ
มาทำไม
ว่าถ่ายคลิปตอนนะ
โอ้มาถ่ายคลิปโอ้ เรา ว่าเป็นยูทูบเบอร์
ค่ะ สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าจมตรงไหน แถวนี้หรือเปล่าตอนที่เขาเกิด ไม่เอาขึ้นเหรอ ไม่เอาขึ้นหรอ เอาขึ้นไม่ไหวหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นยกอยู่นะ ไม่รู้สิแต่มิ่งก็เคยใส่แล้วแต่ว่ามันใส่ยากมากอะ จมอยู่ใส่ จมใส่บ่หู กบละมั้ง ไม่ได้ปะ เขาบอกว่าจมอย่างแรงเลย ซึ่งมิ่งแบบ พลาดได้ไงนี่ โอ้ยทุกคนคะเข้าไปกันแล้ว
ตักหน่อยสิ
เป็นพี่แซมครับ
นี่ครับ ฮะ
แฟนพี่แซม
น้องพี่แซม
น้องสาวค่ะ
โอ้อะไร
น้องพี่แซมนั่นเนี่ย
โอ้ย
พี่แซม
จะดู
ไหนถอดหมวกให้ดูหน้าดูตาหน่อย
ตามจีบ
ผมยุ่งอ่ะ
นี่ครับ
พี่แซมตามจีบ
เดี๋ยว
อันนี้เรียนอยู่
น้องมิ่ง
ไม่ใช่ค่ะ
จากเท่าไหร่เอากล้องลงหน่อย4 โมงถึงเท่าไหร่
4 โมงก็แบบเวลาเลิกงานของรถดำนี่แหละค่ะแต่ว่าของกวาตุงก็จะเลิกค่ำๆหน่อยก็จะอยู่อย่างนั้นเลย
อยู่ถ้าเลิก2 ทุ่มก็ต้องอยู่2 ทุ่มใช่ไหม
ก็
ก็ยัง
ไม่ค่ะจะกลับไปทำการบ้านด้วย
อ๋อมีการบ้านด้วย
<laughs> การบ้านเยอะ
สอบได้ที่หนึ่งไหม
โอ้โหค่ะก็
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
3.88ค่ะ
โอ้ ยิง ดู
อ่ะ
น้องเขาเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เองเท่าไหร่
ผมเอาแค่หนึ่งครับ
<laughs>
3.88
ใช่ค่ะ
ยอดแล้ว เกรด4ก็หมดด้วยเนาะ
ค่ะเกือบหมดค่ะ
เก่งมากครับ ลูกสาวดัมแมน
เกือบหมดนะ เกือบหมดแต่ที่เหลือเกรดสามหมดเลย
อันนี้ก็ฝาก กด Subscribe ให้น้องเขาด้วย
ฝากด้วยนะคะดัมแมนเรซซิ่งค่ะ
ดัมแมน Racing Racing แปลว่าอะไร
เรซซิ่ง
เรซซิ่ง
อันนี้ก็ว่าหูงานนี้พอตังค่ะ
แปลว่าอะไร โอ้โมโห
ไม่เรซซิ่งอ่ะมันจะแบบ
เยอะ แบบไง
ยังไงล่ะ
ดัมแมน
ดัมแมนคืออะไร
ดัมแมนก็คือแมนก็มันแบบ ดัมผู้ชายไหมอะไรประมาณนี้ดัม
แล้วนี่จะตั้งว่าดัมแมน Channel อะไรอย่างเงี้ย
ดัมแมนชนะตอนแรกอะไรนะ
อะไร
มิสเตอร์ดัมแมนอะไรสักอย่างแล้วก็เปลี่ยนค่ะ
อ๋อ อันนี้ดัมแมนเรซซิ่งเอาไปแปลเอาเองครับแล้วก็คอมเมนต์มาเนาะเดี๋ยวจะมาบอกน้องมิ่งเอาเอง
ค่ะ
ต้องว่าอะไรวิถีชาวไร่บอก
วิธีใช้ได้
อันนี้วิธีใช้
อันนั้นเฟซ
อุ้ยพ่อเขามี สวนมัน100 ไร่ เช่านะ
เช่าเขา ไม่ใช่ของตัวเองเช่านะ
อะไรนะ รายได้1 ปีเกือบล้านกว่า
หืม สวัสดีค่ะ
น้องเนนไหมนิสัยดีมากครับ
ก็คือเขินกล้องแล้วเนี่ย
ขยันเป็นเด็กขยันอัธยาศัยดีเนี่ยเองต้องเป็นอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
นิสัยดีมาก
พี่หญิงทำไมมองอย่างนั้น พี่มองอะไรเหรอ
หิงน่ารักไหม
พี่ฮิงน่ารักมากเลยค่ะ เป็นพี่ชายที่ดี
อวบ อวบไหม
ค่ะค่ะ
เออค่ะ
พร้อมค่ะพร้อม
อ๋อผอม
คนที่พร้อมมาก
ตามหาพ่ออีกแล้วนะ
ใช่ค่ะ เพจอีซุยค่ะ
เพจอะไรนะ
แซมวิ่งครับ
ใช่พี่
เพจอะไรนะ
ไหนไหนไอพี่ฮิงบอกสิ
อยากรู้
เพจอะไรนะ
เพจไอซีไอแซมไอ เพจไอฮีอะไรนะ
เห็นอีซุย
เพจ
คือแปลว่าอะไรคะ
อะไร
ตามหาพ่อเหรอ
อ๋อ
น้องวิ่ง เพราะพาไอหาพ่อไม่เจอวันนั้นอ่ะ
เอออ่ะ
ก็เลยตั้งชื่อเพจว่าเพจอีซุยตามหา
เพจอีซุย
อ๋ออีซุย
พ่อหาย
แล้วอีซุยคืออะไรเหรอคะ
ไม่รู้จักไออีซุย
พ่อเอาไปทิ้งไว้อยู่บ่อดิน
บ่
ตามหาพ่อไปเจอ
เออ
อ๋อก็แบบ
เลยพาขับรถดินนี่แหละหาพ่อ
อ๋อ คนดีมีน้ำใจนะคะเนี่ย โอ้โห เพจอีซุยนะคะ ไปติดตามได้ค่ะ สวัสดีด้วยดี
เพจอีซุย
อีซุย
โอ้งง
โอ้นี่พี่แซมมาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห พี่แซม จะรอดไหมคะครั้งนี้ จะรอดไหมคะเนี่ย ไป เราเหาะไปตามพี่เขากัน เหาะไปนะคะทุกคน ไกลแค่ไหนคือใกล้ เฮ้ย หายอะ3.88โอ้มาสั่งการเลยนะคะเนี่ย ระดับสั่งการนะคะเนี่ย มา พ่อพ่อพ่อไอ้ <laughs> มันได้ยินอ่ะ พูดแค่เนี้ยพ่อพ่อพ่อไอ้ I see one there. โอ้วันนี้มิ่ง <coughs> อิฟนะคะอิฟก่อน <laughs> วันนี้มิ่งกลับ โรงเรียน ช้านะคะ ก็เลยมาเวลานี้ วันนี้ก็ มันก็จะสายๆกว่าทุกวันนะคะ เพราะแบบมิ่งมีติวมีสอบหลังเลิกเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบมาช้าหน่อย แล้วก็มีล้าบ้างนิดนึงนะคะแบบ มันเดินเยอะนะคะทุกคนค่ะ ทดสอบสมรรถภาพนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ วันนี้คือวันที่จัดเต็มมากเลยนะคะ คือแบบ กำลังจะพูดนี่มิ่งหายเลย <coughs> นะคะรอดูคันต่อไปอุ้ยมือตื้อๆเลยอุ้ยเห็นดัก ทุกคนคะยามช่วงบ่ายๆเย็นๆนี้นะคะใกล้จะเย็นๆแล้วก็บรรยากาศจะดีแบบนี้เลยนะคะทุกคนตอนนี้ลมพัดมาเย็นสบายมากโอ้โห พูดเร็วทำไม <laughs> อันนี้ใช่บ้านสไตล์โมเดิร์นหรือเปล่าใช่ไหม เขาเรียกว่าโมเดิร์นหรือเปล่าคะ บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนตอนนี้ลมพัดมากเย็นสบายมาก นะคะ ผ่อนคลาย คลายเครียด <sighs> คลายเครียด โอเคค่ะ ก็ ยังไม่เห็นมีใครคนใดที่จะจมอีกนะคะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดัมแมนเรซซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ จบด้วยอาฮิงนะคะอยู่นู่น พุ่นนะสีแดงๆอันจุดๆพุ่นนะ ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ